กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ทางช่อง ดับเบิลยู วาย Team Gaming เนี่ยครับเราก็จะมา test ลูกซองควงนะครับ จากค่ายเอ่อ ดี แท็ก นะครับ เราก็จะมาลองดูว่าอัตราหนึ่งลดระยะแล้วก็แม่นยำหนึ่งเนี่ย มันจะแม่นยำแล้วก็เร็วแล้วก็แรงสักขนาดไหนนะครับ เราก็จะมาลอง test กันนะครับ test กันแบบว่าหนึ่ง หนึ่งแมตช์เลยนะฮะ กับในโบในโหมดโซโล่นะครับ solo rank test กันที่ rank เลย rank rank diamond เนี่ยส่วนเพื่อนๆคนไหนนะที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ เราก็จะสุ่มแจกนะครับว่าสุ่มแจกนะครับหนึ่งหนึ่งคนนะครับให้ได้จะได้หนึ่งคนจะ ได้ประมาณ
Chegou a hora, solta o som.
จะได้ประมาณสองกล่องนะครับ ทางช่องเราจะแจกโค้ดนะครับ ลูกซองควงประมาณสอง สองกล่อง จะแจกโค้ดประมาณสองกล่องนะครับ กับเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้จบนะครับแล้วก็มาเทสกันเลยฮะว่าจะเป็นยังไงครับลองดูนะฮะก็จะมีหนึ่งตัวตามหลังเรามานะครับ ตามหลังอยู่บนหัวไม่รู้เนี่ย อยู่บนหัวนะครับ มาถึงก็ได้สเปซเลยฮะตรงนี้น่าจะโดนเราฮะมันก็น่าจะวิ่งลง เราจะมาหาลูกซองควงกันก่อนนะครับว่าจะเจอหรือเปล่านะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับต้องดูคลิปนี้จบเท่านั้นนะฮะถึงจะได้นะครับเราจะทำการสุ่มแจกจากคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์ ยู ไอ ดี มาเลยครับ คอมเมนต์ ยู ไอ ดี ใต้คลิปใต้คลิปนี้นะเราจะแจกนะครับ สุ่มแจก โค้ด ลูกปืน ลูกปืนอะไรอะ โค้ดปืน โค้ดลูกซองควงนะครับ ส่วนเพื่อนๆท่านใดนะที่สนใจนะครับ อยากจะได้โค้ด แต่ไม่ต้องแบบไม่ต้องลุ้นนะครับ ติด ก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ ทางช่องเรารับเติม รับเติมโค้ดลูกซองควง ของค่าย ดีแท็ก ด้วยนะครับ เผื่อท่านใดสนใจ ผมก็จัดให้ได้ครับ รับรองไม่ผิดหวัง รู้สึกว่าลูกซองควงนี้จะหายากเหลือเกินครับ ครับ เพื่อมาทำการทดสอบนะครับ ความแม่น ความแรงแล้วก็ ระยะของเขานะครับ ซึ่งเขาลดระยะไปหนึ่งนะครับ เราจะมาทดสอบว่าระยะของเขาเนี่ยที่ลดไปเนี่ย มันจะต่างกับ ที่ไม่มี สกินปืนสักขนาดไหนนะครับ ตามหากันต่อไปครับ อยู่ไหนนะ ลูกซองควงดีแท็ก หายากซะเหลือเกิน ส่วนผมนี่เป็นคนที่ชอบเล่นลูกซองมากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกซองควง ลูกซองออโต้นะครับ ส่วนสเปซนี่จะไม่ค่อยชอบสักเท่าไหร่นะครับ ด้วย การที่เขานี่ต้องกด ยิงทีละนัดนะครับ ซึ่งผม เป็นคนที่ติดลูกซองออโต้อยู่แล้วนะฮะ เราเจอแล้ว นี่ไง จำนวนคนกดไลค์ถึง ห้าสิบ คนเมื่อไหร่นะครับ เราจะ ทำการสุ่มแจกนะครับ เจอแล้ว เจ็บหนัก เจ็บหนัก บอกเลย เจอไปสองแม็กขนาดนี้เจ็บหนักแน่นอนครับ เพื่อนๆ เขาคิดว่าเขาจะรอดจากเงื้อมือเราไปได้แล้ว ว้าว ดูจาก เม็ดกระสุนที่เข้าไปแล้วนะครับ ก็ถือว่า แรงพอสมควรนะครับ กับ damage หนึ่งลดระยะนะครับ damage หนึ่งลดระยะนะครับ เดี๋ยวเราจะรี ภาพให้ดูอีกครั้งนะครับว่า แรง ขนาดไหนนะครับ ค่อนข้างที่จะโหด พอสมควรเลยครับ รู้สึกว่าใครได้ใช้นี่ น่าจะเป็นคนที่โหดน่าดูฮะ เราจะไม่ยิงเขาฮะ เอาเอาแล้วครับเพื่อนๆเราก็พอเอ่อลองพอ สมควรนะครับ ก็รู้สึกว่า
Chegou a hora, solta o som.
ลูกซอง ดีแท็ก เนี่ย เป็นปืนที่ค่อนข้างที่จะ โหดพอสมควรเลยครับ สำหรับใครที่ได้ใช้นะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปนี้จบนะครับ แล้วก็คอมเมนต์ เอ่อ ยู ไอ ดี ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะครับ เราจะทำการสุ่มแจกนะครับจำนวนสองกล่องนะต่อหนึ่งคนนะครับ และผู้โชคดีคนนั้นนะครับ จะมาดูแล้วแล้วเราจะมาดูกันว่าใครจะ เป็นคนได้ไปนะฮะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตาม ช่องของเราด้วยนะครับ ดับเบิลยู วาย Gaming นะครับ แล้วก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็ ขอขอบคุณนะครับ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่ดูคลิปนี้จบนะครับ
Chegou a hora, solta o som.
วันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย